ขายที่ดินทำเลทอง อยู่ในพื้นที่ EEC ที่มาบตาพุด จังหวัดระยอง จำนวน 355 ตารางวา ที่ดินเข้าออกได้ 3 ทางอยู่ในแหล่งชุมชน เข้ามาทางซอย 10 ห่างจากถนนมาบยา 200 เมตร จากตลาดลานปูน 1 กิโลเมตร จากสี่แยกมาบตาพุด 2.5 กิโลเมตร จากถนนสุขุมวิทเข้าทางถนนเนินพยอม 2 กิโลเมตร ที่ดินอยู่ในแหล่งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด อยู่ห่างจากที่ดิน 4 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลมงกุฎระยอง 1 กิโลเมตร ห่างจากถนน 31912.6 กิโลเมตร ที่ดินอยู่ห่างจากศูนย์ราชการ 4 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดระยอง 12 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินอุตภเปา 27 กิโลเมตร ห่างจากทางขึ้นมอเตอร์เวย์มาบตาพุด พัทยา 22 กิโลเมตร